มีผัวเหมือนไม่มี นะเป็นวิดีโอที่ยายจ๋าพูดคุย อยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกไม่มีผัว แล้วจะไปพึ่งใครเออยามลำบากงานหนักใครจะช่วย นะสาวสมัยเนี้ยความเก่งของเขานะหาเงินได้ใช้ได้และชีวิตประสบการณ์ครั้งแรกไม่สมหวังอืมมีสามีก็เหมือนไม่มีนะสร้างแต่ปัญหาให้ไม่ต่อยอด อ่าให้ชีวิตดีขึ้น ทำไมอ่ะ มันผิดตรงไหนอ่ะ สำหรับผู้หญิงที่จะเลือกอยู่ตัวคนเดียว สมัยนี้บอกเลยนะหญิงแกร่งเก่งหาเงินได้มากกว่าผู้ชาย มากมายไม่ว่าอยู่ในไทยหรือในต่างแดน อ่าถ้าวัดเอาความเป็นจริงหลายๆคน อ่าถ้าเกิดว่าอยู่ในต่างแดนได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งผู้ชายแล้วก็ อยู่คนเดียวหาเงินดีกว่าด้วยซ้ำนะคะทำไมคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างแดนถึงเลือกที่จะอยู่คนเดียวหลังจากเลิกลากับสามีและอยู่ที่นี่ได้ หนึ่ง มีงานทำสองมีเงินส่งครอบครัวสามชีวิตอิสระอ่านะทำงานประจำเต็มแล้วเสาร์อาทิตย์มีโอกาสหารายได้เสริมเพิ่มถ้าขยัน เออไม่สร้างปัญหาให้กับตัวเองนะคะถ้าขยันที่นี่งานเงิน ทำได้ตลอดแล้วยิ่งคนไทยเรามีสารพัดงานอืมถ้าขยันนะแล้วเข้าถูกจุดของอ่านั้นๆที่เราอยู่นะคะนี่คือปัจจัยเนาะและหนึ่งสิ่งนะคะ มีลูก การมีลูกยิ่งพิเศษมีผู้หญิง ชีวิตเราอ่ะการที่จะเลือกผู้ชายเข้ามาในตัว เพื่อที่จะมาอยู่ร่วมกับเราถ้ายอมรับสภาพความเป็นจริงของเราไม่ได้ ก็ไม่อยากได้ถูกไหมเพราะเรามีสิทธิ์เลือกแล้ว อ่าคำถามของ คอมเมนต์นี้บอกว่า ถ้าเธอไม่มีผู้ชาย เธออยู่คนเดียวยามเธอลำบากถ้าเธอไม่มีลูก ยามเธอลำบากใครจะดูแลเธอ เงินค่ะขอให้มีเงินในกระเป๋า เงินค่ะนะสั่งซื้ออืมหรือจ้างคนดูแล ได้อย่างสบายใจดีกว่าด้วยซ้ำนะคะเออถ้ามีสามีแบบไม่ได้เรื่องและไม่ดูแล อันนี้แยกแยะเป็นเคสเคสไปนะคะอย่าเหมารวมเนาะอย่าเหมารวมถ้าไม่ใช่คุณนะคะเพราะว่าชีวิตผู้หญิงแต่ละคนก็เจอมาสารพัดสารเพอะยกง่ายๆหยิบยกยายจ๋าถ้าเป็นสามีพ่อของลูกคนไทยโอเคเราอยู่กันน้อยแค่สี่ปีสองปีเรียนรู้พอสองปีหลังสภาพนะเจ็บป่วยเขาไม่เคยดูแลถามว่าเขาจะต่อยอดหาเงินให้กับเราไหมยายจ๋ามองว่ามีแต่ปัญหาสร้างให้เพิ่มด้วยซ้ำแม้กระทั่งเงินเราจะต้องไป support ใช้หนี้ช่วยผัวเพราะเงินเดือนผัวทั้งๆที่ทำงานก็ไม่พอใช้นะเซ็นค่าน้ำมันหนุนนี่นั่นสารพัด แต่ ชีวิตแต่ละคนกว่าจะตัดสินใจเลือกเลิกหรือเลือกที่จะเดินมาใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยเขามีประสบการณ์เจ็บ ประสบการณ์หนัก ถามว่าเขาปิดโอกาสไหมเพื่อที่จะหาผู้ชายใหม่ไม่ได้ปิดโอกาสนะคะแต่ยังไม่เจอที่ดีกว่านี้ ยังไม่เจอที่ใช่ อ่าถ้าไม่ใช่ก็เลยไม่อยากลองไงเพราะใจไม่ได้เด็ดหรือแข็งพอเหมือนบางคนที่เขามีสิทธิ์นะคะมีแฟนเนี่ยไม่อ่ามีผู้ชายเนี่ยต้องบอกอย่างนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำผิดกับใคร ดีไม่ได้หาจนได้ดีอันนี้แหละเป็นคำหนึ่งแต่
Ja, maar ik ben niet alleen, hè.
บางคนอาจจะพร้อม
Ik ben niet de schuld van mij.
ที่จะลุยจะ ลองแต่บางคน
Ik moet naar mij ook. We moesten wel
ไม่มั่นใจ ไม่เอาดี
eerlijk zijn.
กว่านะคะ
Het is niet mijn schuld van mij.
นั่นคือหัวใจของแต่ละคนเนาะเอ่อเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาพูดคุยกันในมุมผู้ชายที่มอง ฝ่ายผู้หญิง นะคะที่เก่งแกร่งนะบางบางช่องการพูดจาออกไปอย่างเงี้ยนะคะว่าในแบบที่เขาเป็นถูกสมัยก่อนเราอาจจะบอกว่า ผู้ชายเป็นผู้นำแต่ปัจจุบันนี้บอกเลยเทียบเท่ากันทั้งสองคน อ่าผู้ชายก็มีสิทธิ์เลือก ถ้าเกิดเจอผู้หญิงที่ไม่ต่อยอดหรือภาคภูมิใจให้กับคุณเลยคุณก็มีสิทธิ์เลือกเช่นกัน นะคะโลกปัจจุบันมันต้องช่วยกันแฟร์ๆในชีวิต เนาะอ่ะย้อนมาหาลูกนะคะเรามีลูกหวังพึ่งลูกเหรอ ชีวิตของยายจ๋านี่ บอกเลยนะ
Eerste keer dat ik onvoldoende gedaan.
ขอเพียงแค่เขายืนอยู่ได้ และเลี้ยงลูกของเขาเนาะรับผิดชอบครอบครัวเขาได้ แค่นี้จริงๆในโลกปัจจุบัน อ่าไม่ต้องไปหวังไม่มีลูกมีผัวเนี่ยไม่ต้องไปหวังถ้าเรามีเงินในกระเป๋าของตัวเองไว้ support ตัวเองได้ทุกที่ทุกสถานการณ์เงินเท่านั้นแก้ไขปัญหาชีวิตเงินเท่านั้นนะคะที่เราจะยืนอยู่ได้ไม่ว่าในต่างแดนหรือเมืองไทยเงินเท่านั้นที่จะปลดล็อกให้กับเรา อ่าแก้ไขปัญหา นะคะไม่ว่าอยู่ไทยหรือต่างแดนแม้กระทั่งพี่กระทั่งน้อง อ่าเรามีเงินมีทอง นะคะเราก็มีโอกาสเรียกใช้เขาให้ดูแลเราได้เราก็ต้องคิดเผื่อ นะว่าค่าเสียเวลาของเขาหนึ่งสองเขาก็มีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบสามนะคะเออเราไม่สิทธิ์ที่จะไปเรียกใช้ใครฟรีๆพูดแบบชัดๆเอาแบบเคลียร์ๆด้วยความเป็นจริงนะคะเนาะเพราะฉะนั้นยายจ๋าก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นี้ที่ส่งเข้ามาแล้วก็ถามไถ่ อ่าหัวใจผู้หญิงนะคะหรือชีวิตของแต่ละคนนะคะนี่คือมาเล่าสู่กันฟังเนาะอืมและอยากให้ทุกคนมีสติให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ว่าหญิงหรือชายไม่ว่าคุณอยู่สถานะไหนคุณอาจจะเป็นผู้ชายที่ดีนะดูแลสามีดูแลเมียคุณได้ดูแลครอบครัวคุณได้หรือว่าสู้ ไปด้วยกันได้แต่หลายคนเขาไม่ได้เจอแบบคุณ เพราะฉะนั้นอย่าเหมารวมเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าเราตำหนิติผู้ชายทุกคนนะคะแต่ละเรื่องราวมันเป็นเคสเคสที่ต้องแยกแยะออกมาเป็นอย่างๆนะคะทุกคนยิ่งยายจ๋าอยู่ตรงนี้บอกเลยว่ายายจ๋าเนี่ยต้อง รับฟังนะคะเจอปัญหาหลายๆข้อและแต่ละเรื่องราวเราจะต้องแยกแยะออกมาเป็นส่วนนะคะเออเฉพาะเคสนั้นๆเอามาเล่าสู่กันฟังแต่หัวใจหญิงไทยนะคะอยู่ในต่างแดนเนี่ยยายจ๋าเห็นเลยว่าทุกคนสู้
Thuis komen en oh ja,
อ่าทุกคนเก่ง
ik heb niks te doen.
ทุกคน
Gamen, gamen, gamen.
พยายามยืนหยัด
Beter
ได้ด้วยตัวเองเพื่อที่จะดูแลตัวเองและก็ support ครอบครัวทางเมืองไทยเพราะหญิงไทยทุกคนแบกด้วยภาระหน้าที่ก็คือดูแลครอบครัวก็คือพ่อแม่รวมทั้งพี่น้องอืมบางครั้งถ้าเกิดปัญหาและคอยช่วยเหลือเขาด้วยยิ่งถ้ามีลูกมาอยู่ตรงนี้บอกเลยว่าสุดๆของสุดหัวใจแต่ทุกคนก็ทำได้ทำได้ในแบบแต่ละคนที่ทำมันเปรียบเทียบเท่ากันไม่ได้แต่ละชีวิตคนนะคะทุกคนวันนี้ยายจ๋าก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจและทุกเรื่องราวอันนี้ก็เสียงจนๆอยู่ข้างๆพี่น้องค่ะเบิ่งเอาเด้อวิดีโออีจบวะเนี้ย <laughs> นะคะเนาะก็ช่วยเสริมช่วยเติมให้กับยายจ๋าด้วยเนาะก็ขอบคุณที่มีคำถามเข้ามาแล้วก็ขอบคุณที่อ่าอนุญาต <coughs> ให้เรื่องราว มาให้ยายจ๋าได้เป็นผู้อ่าส่งต่อเนาะเป็นสื่อส่งต่อแล้วออกข้อคิดแนวคิดนะคะอ่าในความคิดให้คนทุกคนได้เห็นว่านี่มันเกิดขึ้นจริงๆจากชีวิตในต่างแดนหรือไม่ว่าในในเมืองไทยและก็ข้อคิดที่เห็นต่างอืมก็ขอบคุณจริงๆเพราะนั่นคือข้อคิดที่มาต่อยอดให้กับทุกๆคนมีแนวคิดเพิ่มเติมนอกเหนือจากยายจ๋าแล้วก็เจ้าของเรื่องบางครั้งอ่ะคนเราให้คิดนะคะลองนึกถึงตัวเราเลยว่าถ้าเกิดอยู่ในช่วงจังหวะทุกข์ในหัวใจหรือว่าปัญหาเข้ามาในชีวิตนี้บอกเลยว่าเราคิดไม่ออกจริงๆกับทางออกแต่โลกสมัยนี้เราได้มาฟังประสบการณ์หลายๆคนเนาะบางทีสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา ถ้าเราอยู่ในมุมมืดเพียงคนเดียวเราจะบอกว่าเราทุกข์มากทำไมเราต้องเจอนะแต่ถ้าเราเปิดออกมาในโลกกว้างหรือโลกออนไลน์แล้วเปิดใจฟังเรื่องคนอื่นเราจะเห็นว่าเฮ้ย หลายๆคนก็เป็นหลายๆคนก็เจอแต่เขาก็ผ่านพ้นมาได้และฉันก็ต้องผ่านพ้นไปได้เช่นกันอันนี้แหละค่ะอยากให้ทุกคนลองพินิจพิจารณาดูเนาะบอกเลยก็ไปค่ะ